อ่ะ เอาเลยค่ะเป็นไงคะความความพร้อมตอนนี้ ใกล้จะเริ่มแล้วแฟนมีรู้สึกไงบ้างเอ่ยคะ
ก็รอเจอแฟนๆทุกคนครับผมก็เราทั้งสองคนซ้อมมาประมาณสักสามอาทิตย์กว่าใช่ไหม
โอ้ผมว่าเยอะเยอะแต่ว่าแน่นมากๆแน่นมากๆครับผม
สามอาทิตย์กว่าใช่สามอาทิตย์กว่า ใช่ครับเป็นสามอาทิตย์ที่เรียกว่าอยู่ในถ้ำเลย
ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็เตรียมพร้อมไปเจอแฟนๆทุกคนกันแล้วครับ
ค่ะมาลุคใหม่เลย
อะไรนะครับ
หึ
อ๋อ
อ่า
ครับผมก็ธีมมันเป็น Dreamscape เราก็ทำอะไรที่มันแบบเฮ้ยเราเคยฝันตัวเราในรูปแบบไหนอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะเนรมิตตัวเราขึ้นมานิดนึงนี่ที่จริงซีโอก็มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ค่ะ ไฟ รอ
ทำไมถึงอยากเปลี่ยนสีผม
เดี๋ยวรอ อะไรนะครับ
ทำไมถึงอยากเปลี่ยน
ไม่มีเหตุผลครับ
อ่าเพราะว่าเป็น Dreamscape
ครับเป็น Dreamscape ครับ
ค่ะ
คือมันมีความพิเศษนิดนึงหรือว่าแบบถ้าอยากอยู่ๆก็คืออยาก
เอ้ยแม่รอดูในคอนรอดูในคอนนี่ดูนี่ดูมาแล้ว
เขาบอกว่าไม่มีเหตุผล
นี่ดูมาแล้วมันเอ้ยมันทุกอย่างมันมันลงตัวหมดมันลงตัว
อ่ะสรุปมีเหตุผล
มันมีเหตุผลของมันอยู่มันมีเหตุผลของมันอยู่
อ๋อ
อาถามน้องซีว่าลุคใหม่พี่หมอหล่อไหมคะ
เฮ้ยผมชอบนะหน้าเขาสวจากที่สว่างอยู่แล้วสว่างขึ้นอีก <laughs> สว่างขึ้นอีก
แล้ว
หน้าสว่างขึ้นอีก
แล้วหนูล่ะลูกมีอะไรให้มันสว่างไหมลูก
ของผมเหรอ โอ้ยเอาเอาแค่รอยยิ้มผมก็พอแล้วครับ
นี่
รอยยิ้มผมก็พอแล้วครับ
ค่ะอ่ะ
เออ
แปลว่าคือจะมีช็อตรอยยิ้มแบบนั้น
ครับผม ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็ก็
พี่จะไม่ยิ้มให้ใครเลยเหรอลูกบนเวที
รอดูดีกว่า ยิ้มครับยิ้มยิ้มครับยิ้ม
แต่ แต่หนูเติมไฟเหรอ
ของผมเหรออ๋อมีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วแต่ว่าทำให้มันชัดครับผม
อ๋อมันมันชัด เออใช่มันชัดเนี่ยเห็นไหมเออ
ใช่ใช่ ใช่
อ่ะเซอร์ไพรส์ที่แฟนๆแบบว่าจะได้ดูบ้างพอแง้มๆสักเล็กน้อย
แง้มแง้ม
ใช่เนี่ยเขาดูมันมีไลฟ์สด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดประตูแง้มดูเลยเดี๋ยวรอดูเลยพี่จักรินเดี๋ยวรอดูเลย
ใช่ เดี๋ยวรอดู
ไหน
อยากให้ดูอยากให้ดูจริงๆไปรอดู
หรอไม่
ไม่เพราะว่าพอเราเปิดตัวซีรีส์ใหม่มาคนก็คาดหวังว่าเออในซีรีส์ใหม่จะมีอยู่บนเวทีไหมลุค
แง้มเลย ครับผม
ใช
แบบนั้น
่
แม่คิดว่าไง
ไม่รู้ไงก็
ต้องมีต้อง
แม่
ถามสิ
มี
ผม
ถ้าพี่รู้พี่จะไม่ถามสิ
ผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ซีซีต้องรู้สิซีเป็นคนขึ้นเออ
น้องซีไม่รู้ไม่มีใครรู้นะลูก
ไม่รู้เอาเอาจริงๆคือมันมันก็ล้อกันมาจากอ่าแฟนปาร์ตี้เนาะคือแต่อันนี้มันมันเป็นธีมใหม่อ่ะธีมเกี่ยวกับความฝันก็
อืม
คือในโลกแห่งความฝันมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดอยู่แล้วครับผมก็อยากจะให้มันเป็น
ใช่
feel แบบแฟนตาซีหน่อย
คือถ้าถ้าจะถามว่ามีไหมอ่ะมีทุกอย่างที่คุณอยากมีทุกอย่างที่คุณ
อุ๊ยจริงเห
ๆอ่
อยากมี
รอ
อ่ะแปลว่าไปทำ research มาแล้วแหละที่
า
มีทุกอย่างที่คุณอยากผมไม่ต้องทำ
แฟนๆทำไมอ่ะอ่ะแล้วรู้ได้ไงว่าแบบว่า
research อะไรทั้งนั้น เพราะผมอยากมีอะไรผมมีได้หมด
อ๋อมีต้องเปลี่ยนใหม่ว่าเป็นมีทุกอย่างที่หมออยากทำ
ยกเว้นเงิน
เออ
ข้างบนเวทีไม่มีเงิน
เออ
เอา
ครับ
แสดงว่ามีฉีกเสื้อแน่นอน
อุ๊ย
อืม
อืม
ซิกแพค
ผมบอกไม่ได้แต่ว่าบอกว่ามีทุกอย่างที่คุณต้องการ
อ้า
แค่นั้น
ว
ไม่ผิดหวังแน่นอน
โอเคเพราะฉะนั้นโอเคไม่หวังแน่นอนเพราะฉะนั้นจบคำถามนี้
ไม่ได้ไม่ได้
ไปไปคอนเสิร์ต
ไม่ได้ไม่ได้เราจะจบคำถามนี้ไม่ได้เพราะว่าเราจะต้อง
อ่าน้องซี
ครับผม
ค่ะก็อย่างที่พี่หมอบอกมีทุกอย่างที่ทุกคนรอคอย
ถูกต้อง
อ่าแน่นอนความความหลากหลายจากพวกเรา
อ่ะ
ถูกต้อง
มีแน่นอนครับผม
ครับผม
แต่อย่างที่บอกว่าคือมันด้วยความเป็นธีมแห่งความฝันแปลว่าเราก็เอาความฝันของเราไปอยู่บนเวที
ครับผม ยอาจจะย้อนวัยแบบกลับไปอีกยี่สิบปีก็ได้ย้อนวัยความฝันไปเอาเป็น
อ่ะ
feel นั้นก็ได้เป็น feel นั้นก็ได้ครับเป็น feel ย้อนยุค
อ่ะแล้วตอนนั้นความฝันเมื่อยี่สิบปีของซีเป็นแบบ
เออจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้พูดไปก่อนไงเอาก็แม่อยากก็แม่อยากรู้ไม่ใช่เหรอผมก็เลยพูดไปก่อนเผื่อแม่อยากได้อยากได้แบบ
เอาซีเป็นคนไทยเหรอเนี่ย
เนื้อได้อะไรกลับไป
เฮ้ยแต่มี
คนไทยขอมาดูมาบัตรประชาชนหน่อย
มีมีมีโชว์หนึ่งของซีที่ที่เขาฝันว่าอยากจะทำอยู่แล้ว
อ่า
แต่เขาแต่เขายังไม่เคยได้ทำแล้วเขาจะได้ทำที่นี่
อ่า อ่า
ครับ
ฝันว่าอะไร
ฮะ
ฝันว่า <laughs> มันจะให้หลุดออกมาให้ได้เลย
ไม่มีโป๊เลย
เออเพราะว่าจริงๆแล้วในในแฟนคอนต่างๆมาก็คือจะได้เห็นจิมมี่ซีทำมาหลายอย่างไง
เออ ครับผม ครับผม
หลายคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยแล้วครั้งนี้มันจะ
อันนี้ไม่เหมือนเดิมแน่นอนอันนี้ไม่เหมือนเดิม
พิเศษ ไม่เหมือนที่เคยทำมาเลยเหรอ
ผมว่า มีบางอย่างที่เหมือนแต่มีบางอย่างที่พอเจอแล้วก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เออเออ
อ๋
อ
ใช่ครับผืม
ม
อก็
คิดกันนานไหมกว่าจะ
นานไหมเหรอครับ
เออกว่าที่จะแบบมาลงตัวว่าเป็นโชว์สไตล์นี้อะไรเงี้ย
ก็ ก็ไม่ไม่ไม่นานนะ
<laughs> หรือไม่คิด
บางโชว์ บางโชว์ก็หลักวันครับบางโชว์ก็หลักอาทิตย์
ครับผม ใช่
บางโชว์ก็หลักชั่วโมงเหมือนกัน
แล้วแต่ความเข้มข้นของเพลงครับผม
ใช่แล้วครับ
อื
ใช่
ม อ่ะแล้วแฟนๆเขาจะได้เห็นความฝันตั้งแต่ แรกของเราจนถึงตอนนี้เลยไหม
ยังไงบ้าง
หืม
หืม
เอาก็พอคิว
ตอนนี้ผมไม่ได้ฝันพี่ตอนนี้ผมตื่นอยู่
นี่
เอ้
หมออยากวูบ
ย
หมอเริ่มแล้ว
หมออยากวูบลงไปปะ
ล่าสุดแม่จะวิ่งมาวิ่งมาซัดละ
หมอบอกว่าหมออยากวูบลงไปปะ
อ่ะอ่ะ
อะไรนะครับ
อ่ะ
ความสดใสของคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราให้กี่คะแนนดีคะ
ความสดใสใช่ไหมครับ
ใช่คอนเสิร์ตนี้
สดใสต้องโอ้โหเห็นโปสเตอร์ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่า
เอ
อ่
อ
ถ้าไหนผมเห็นโปสเตอร์ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วสดใสแน่นอน
า
แต่ว่าแบบสนุกแน่นอน
ใช่
ครับ
ครับผม
จะหวานเท่าโปสเตอร์ไหมคะ
ดูเนี่ยดูธีมสีข้างหลังชมพูหวานขนาดนี้
จะหวานเท่าโปสเตอร์ไหมคะ
ใช่
โอ้ผมว่า
หวานเพราะโปสเตอร์ไหมดูชุด
เออ
มันเข้มออก
ก่อนได้
เข้มเนาะ
อ้าว
เอ้า
นี่เราตีมคือ
ไม่ทุกคน
ชุดกับโปสเตอร์ไม่ไปด้วยกันเลย
ความพูดถึงความฝันมันไม่ได้มีแค่ฝันดีถูกไหม
อ่า
เออ แค่นี้เพราะฉะนั้นผมผม
ไม่เราถามว่าหวานเท่าโปสเตอร์ไหม
ผมไม่พูดมากกว่านี้ ก็ดูชุด
ก็คือไม่หวานผมมาล็อกเลยเหรอ
ผมบอกไม่รู้ผมดูชุดอย่างเดียว
อ้าวคือชุดนี้จะเป็นชุดโชว์เหรอคะน้องซี
ดูชุด นะ นะครับ
อ่ะอ๋อครับ
ใช่ ตี
อ๋อครับ
Dream Dream นี้คอนเสิร์ตนี้มีชุดเดียวชุดนี้ทั้งชุดเลยครับ
อ่า
จริงเหรอ
ใช่ครับมีชุดเดียว
อ่ะแล้วชุดข้างในอ่ะ
ก็มีแค่ชุดเนี่ยครับทั้งชุดเนี่ยครับ
อ่
ใช่แล้วครับ
อ๋อไม่มีไม่มีแบบเอาข้างนอกออกเหลือแต่ข้างในใช่ไหม
า โอ้ยไม่เอาไม่เอาเราเรา
ก็เดี๋ยวอาจอาจจะเอาอันนี้เป็นข้างในแล้วอันนี้เป็นข้างนอกแทน
ไอ้นี่ดีกว่า
เอาเหรอ
<laughs> ได้เหรอ
ถือว่าแพงอยู่นะ
เอออันนี้ดีอันนี้ดี
นี่คือทั้งช่วงมันเป็นข้างล่างข้างบนเลยป่ะไอ้ที่
อันนี้ดี
ใช่
เอาข้างในเอาเอาข้างนอกไปเป็นข้างในน่ะ
เออ
อืมเอาถุงเท้าเป็นถุงมืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แขกแขกรับเชิญพิเศษพอมีไหมคะมีไหมเอ่ย
แขกรับเชิญเนี่ยครับเดี๋ยวผมเชิญซีมาแล้วพี่ก็เชิญผมมา
ได้ครับ เดี๋ยวผมก็เชิญเฮียมา
ใช่ผัดกัน
อ่ะ
ครับผม
คือจากการสัมภาษณ์คิดว่าแฟนๆได้อะไร
อันนี้ผมอาจจะต้องถามพี่มากกว่าว่าพี่ได้จากผมไหม
คือคือแบบว่าจะซื้อไลค์ก็ไม่แน่ใจแล้วว่าเออจะซื้อดีหรือไม่ดีไง
ได้ไว้
ซื้อ
ซื้อเธอ
อ้าว
ซื้อเธอ
ไม่มีอะไรไงหมอ เออ ดีหรือเปล่าหวานก็ไม่หวานอะไร
ก็ มัน ไม่แม่มันเป็นเซอร์ไพรส์ไงถ้ารู้ตอนนี้ก็ไม่สนุกสิครับเออ
อ๋อ อ๋อเอาเขาก็อยากที่จะรู้
เอางี้เหมือน เหมือนเหมือนพี่ซื้อหวย
อ่า
ไม่ซื้อไม่
พี่สมมติว่า
วันจริงหวยออก
เอ้า อ่าสมมติว่าซื้อหวยเราซื้อไปเราเราไม่ได้เราคือบางคนไม่ได้คาดหวังว่าจะถูกด้วยซ้ำอ่ะแบบซื้อซื้อไปลุ้นอ่ะ
จริงเหรอมีคนคนซื้อหวยเขาไม่คาดหวังเหรอว่าจะถูก
อ๋อคาดหวัง
มีมี
จริงเหรอ
เพื่อนผมหลายคนซื้อซื้อจนท้ออ่ะซื้อจนท้อแต่ว่าด้วยความใจสู้เขา
หรอไม่ได้แบบ
อ่า
ก็ต้องซื้อต่อไป
อ่า
จนกว่าจะถูกถูกไหม
เอาแต่ถ้าเขาจะซื้อมาเนี่ย
แต่มาดูคอนเสิร์ตนี้ไม่ท้อ
เขาก็ต้องมีความแบบว่าเอ้ยซื้อมาเพื่ออะไรไงเอออ่ะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะซื้อกดซื้อออนไลน์ละ
อ่ะ ตั้งแต่
มีมีอันที่แม่อยากอยากดูแน่นอนครับผมอยากดูแน่นอนครับผม
อ่ะตั้งแต่มาดู ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่คิดว่าพี่จะอยากดูอะไร
ไม่ต้องไม่ต้องพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่แต่ว่าพวกผมไม่ได้เหมือนหวยไง คือ ผมอาอาก็ค่อนข้างค่อนข้างมั่นใจว่า
อ่ะ
ตั้งแต่ที่แฟนๆดูพวกเราโชว์มา
เออ
เขาไม่เคยท้ออ่ะ
อ่า
เขาไม่เคยท้อมันซื้อหวย
อ่า
เออแต่ตอนเนี้ย
อ่ะไม่ต้องลุ้นไม่
ไม่ต้องล้นไม่ต้องล้น
ไม่ต้องลุ้นเพราะว่าไม่ท้อไม่ท้อ
เออ
ดูพวกเราไม่ท้อ
จริงเหรอเขาน่าจะท้ออยู่แล้วตอนเนี้ย
นะ ไม่ท้อไม่ท้อไม่ท้อ
ผมว่าพี่นี่แหละท้อ
ไม่ท้อ
ไม่หมอว่าตอนเนี้ยทุกคนจะรู้สึกท้อแล้ว
ไม่ท้อ
ตอนเนี้ยทุกคนจะรู้สึกท้อแล้วว่าเอ๊ะ
เฮ้ยนี่ผมมาสัมภาษณ์จริงป่ะวะเนี่ย
แฟนคอนอันนี้มันจะได้อะไรเนี่ย
มีความสนุกแน่นอน
อ๋อ
เออมีความสนุกแน่นอนครับผม
โปรโมทเท่ากับ
ครับผม
โปรโมทเท่ากับ
ไม่โปรโมท
โปรโมทเท่ากับ
ปุ๊บ
enjoy
ครับ
ไม่ท้อ
enjoy ครับผม ครับครับใคร
แต่ว่าก็เชิญชวนนะแบบเผื่อใครอยากดู live stream อะไรเงี้ยเออบอกบอกหน่อย
ครับผม ใครที่ยังไม่
ขอบคุณแฟนๆด้วย
ใช่ใช่คือต้องขอบคุณแฟนๆ Jimmy C Dreamscape Fan Con เกิดขึ้นมาได้เพราะว่าแฟนๆให้การสนับสนุนครับผม
ยังไงล่ะ แชทแชทฝั่งซ้ายบอกให้ตกมาวิเป็นวิชานะ
ใช่ครับผม
ให้เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
อ่ะ
ก็อยากขอบคุณแฟนๆ ที่สนับสนุนแล้วก็คือถ้าไม่มีพวกเขาคอนเสิร์ตนี้ก็ไม่เกิดขึ้นครับผม
สองรอบ
ก็โซเอาสองรอบแล้วก็ไม่ต้องเสียใจไปครับ
ครับ
เรามีแบบ live streaming อยู่ก็สามารถซื้อบัตรได้ครับผมที่
ทำไมต้องไม่เสียใจด้วยวะ
เอาคือบางคนเขาแบบโอ้ยเสียใจไม่ได้มาดูด้วยตาเนื้อ
อ๋อหมายถึงว่าเสียใจที่ไม่มีบัตรใช่ไหม
เออไม่มีบัตร
นึกว่าเสียใจ
อ๋อ
อ๋อ
มันจะเสียใจทำไมจะเสียทำไมต้องดีใจสิ
ครับ
เออ
ไม่
live streaming
พี่เข้าใจแล้วว่าหมอไม่ได้ช็อตแค่พี่
เออ ไม่เราเราเราก็มีแบบ live streaming ก็สามารถดูไปด้วยกันครับผมก็แบบ on time เลยครับผม
ค่ะ
ใช่ครับผม ยังไงก็ฝากกันด้วยครับ
ขอบคุณแฟนๆอินเตอร์หน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ international fan
Um, so we would like to thanks for the international fans for make the our tickets sold out for two days
อือ ฮึ
within one day, right?
Yes.
Yeah, so please enjoy our show.
Thank you. Thank you.
อ่ะน้องซีแปลไหมลูก
นะครับก็ <coughs> ไม่ต้องแปลครับเมื่อกี้คำเดียวกันเลยคำเดียวกันเลย
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวรอดู
ครับผม
Insert
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ insert อ่ะ insert
ขอบคุณพี่ๆที่รอนะครับขอบคุณนะครับที่ที่ยังมารอนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ
bye bye ที่กล้องไหนดีคะ
ขอบคุณนะครับ
นี่คือรอนานรอนานกว่าสัมภาษณ์อยู่นะ
ได้อะไรไหม
ได้ความสนุก